ก็เป็นอย่างวิษณุว่าจังหวะของมันไม่ได้ โอกาสของมันยังไม่เหมาะนะครับที่จะทำให้มีการนิรโทษกรรมตอนนี้ในช่วงปลายการเมืองตอนนี้มันจะเป็นประเด็นในเชิงการโจมตีเชิงการต่อต้าน แต่แน่นอนฮะเรื่องนี้จะถูกหยิบยกมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าฝ่ายเพื่อไทยฝ่ายเสื้อแดงชนะการเลือกตั้ง ก็จะมีการนำนิรโทษกรรมนะของหมอระวีมาอีกรอบแต่คราวนี้มันจะเป็นนิรโทษกรรมแบบสุดซอยคดีทุกคดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคดีที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 1-2 คดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองการเคลื่อนไหวทางการเมืองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทั้งหมด จะถูกนิรโทษกรรมหมด นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการพูดถึงว่าน่าจะเหมือนกับยุคของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับที่มีการ นิรโทษกรรมให้กับทุกฝ่ายนะฮะซึ่งหมายความว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆคดีที่เกี่ยวข้องกับการเมืองแกนนำต่างๆก็จะพ้นคดีทั้งหมด แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองจังหวะมันยังไม่ได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็น ที่เกี่ยวข้องกับการนิรโทษกรรมฮะเป็นการเคลื่อนไหวของหมอระวีราชมาดลนะฮะสส คนเดียว นะของพรรคพลังธรรมใหม่ที่มีการเคลื่อนไหวออกพรบนะครับ นิรโทษกรรมบอกว่าจะมีการออกพรบนิรโทษกรรมเฉพาะ คดีทางการเมืองไม่เกี่ยวข้องกับคดีทุจริต
นายแพทย์ระวีมาชมาดล สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ระบุว่าได้มีการหารือกับหลายฝ่ายเพื่อหาทางสร้างความปรองดองสมานฉันท์ยุติความแตกแยกทางความคิดในบ้านเมืองช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมาพร้อมยกร่างกฎหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วชื่อว่าร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองการแสดงออกทางการเมืองของประชาชนมีวัตถุประสงค์ให้คนในชาติกลับสู่ความสงบสุขสามัคคีกันโดยจะนำไปประสานสสพรรคร่วมรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีเพื่อขอความเห็นชอบผลักดันเข้าสู่สภาให้เร็วที่สุดโดยสาระสำคัญของร่างกฎหมายคือการนิรโทษกรรมให้แก่ประชาชนทุกกลุ่มที่ได้กระทำผิดจากการชุมนุมทางการเมืองและการแสดงออกทางการเมืองตั้งแต่ 19 กันยายน 2549 จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2565 ครอบคลุมตั้งแต่การใช้วาจาการโฆษณาต่อต้านรัฐบาลการต่อสู้ขัดขืนการดำเนินการของเจ้าหน้าที่รัฐในการชุมนุมการประท้วงที่กระทบต่อสิทธิบุคคลอันเป็นเหตุสืบเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองจะไม่ถือเป็นความผิดทางอาญาและแพ่งให้พ้นจากการกระทำผิดแต่จะไม่ครอบคลุมถึงความผิด3กรณีคือการทุจริตคอร์รัปชันความผิดทางอาญาที่รุนแรงและความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112
สิ่งที่เกิดขึ้นคือหมอระวีนะฮะก็มีการหารือกับวิษณุเครืองามกับพรรคเพื่อไทยเรื่องของพรบนิรโทษกรรมนะฮะบอกว่าขอรับฟังความคิดเห็นก่อน หมอระวีสสบัญชีรายชื่อพรรคนะฮะพลังธรรมใหม่นะฮะก็เดินสายไปพบวิษณุเครืองาม เรื่องพรบนิรโทษกรรมขอบคุณเพื่อไทยนะฮะช่วยการันตีเกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับทักษิณ ขอวิษณุรับฟังก่อนนะไม่ใช่นิรโทษกรรมแบบสุดซอยซึ่งหมอระวีก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ในขณะที่วิษณุเครืองามมองเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมเป็นผลลบมากกว่าแนะดูจากบทเรียนในอดีต นะครับวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีที่หมอระวีนะไปพบ นะครับเสนอร่างพรบนิรโทษกรรม โดยกำหนด เงื่อนไขไม่ร่วมคดีทุจริตไม่รวมคดีทุจริต คดีอาญาร้ายแรง และความผิดเกี่ยวกับมาตรา 112 ยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีเนี่ย ไม่เคยเปรย เรื่องการนิรโทษกรรมแต่ ในรัฐบาลก็ไม่เคยได้ยินคำพูดเรื่องนี้นอกจากนี้มองว่าการผลักดันเรื่องดังกล่าว น่าจะเป็นผลลบมากกว่ายิ่งมาทำใกล้ช่วงปลายรัฐบาลเพราะจะถูก การเมืองนำไปตีความต่างๆพร้อมระบุว่าคนที่ทำเรื่องนี้ต้องถามว่ายังไม่เข็ดนะครับอีกหรือเนื่องจากเคยมีความคิดที่จะทำเรื่องนี้มาแล้ว กลายเป็นเรื่องขึ้นมา ส่วนหมอระวีก็บอกว่ารัดกุมจะไม่ใช้ การนิรโทษกรรม เป็นนิรโทษกรรมสุดซอยนะฮะ วิษณุก็กล่าวว่าอาจจะมีวิธีเขียนให้ผลออกมาคล้ายๆกันแต่ดูนุ่มนวลกว่าก็ได้ใส่เงื่อนไขหลักเกณฑ์และวิธีการ เข้าไปนะสำหรับเพราะในระหว่างการพิจารณาของสภาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหา วิษณุบอกว่าอันนี้แหละที่น่ากลัวส่วนน่ากลัวอย่างไร <coughs> เหมือนที่สื่อถามคือ ตั้งต้นเสียดีแต่พอไปถึงปลายทางอาจไม่เหมือนที่ตั้งใจไว้ ในเชิงงานสังเคราะห์เรื่องนี้เป็นยังไงจริงๆแล้วที่ผ่านมาก็มีการพยายามที่จะนิรโทษกรรมในยุคทักษิณชินวัตรจนเป็นการชุมนุมนะ ของกลุ่มกปปส.ขึ้นมา ตอนนั้นก็ยิ่งลักษณ์ชินวัตร <coughs> ทำพรบสุดซอยคือพรบนิรโทษกรรมขึ้นมา ต้องการนิรโทษกรรมนะครับทั้งผู้ที่กระทำความผิดทางการเมืองนะครับต้องการนิรโทษกรรมนะผู้ที่ทุจริตมุ่งเป้าไปที่ทักษิณชินวัตรจนเป็นที่มาของการชุมนุมประท้วง ของกลุ่มที่เรียกว่ากปปส.นำโดยนะสุเทพเทือกสุบรรณตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ประเด็นที่น่าสนใจนะครับช่วงระหว่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะเกิดจากพิภพธงชัยซึ่งเป็นอดีตแกนนำของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ได้เขียนบทความเรื่องนี้ขึ้นมาไม่นานหมอระวี นะก็มีการเคลื่อนไหว นะเจตนารมณ์ของหมอระวีดีแหละนะต้องการที่จะให้มีการนิรโทษกรรม บุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีทางการเมืองไม่เกี่ยวข้องกับคดีมาตรา 112 นะครับในขณะที่เพื่อไทยตอนนี้ก็ไม่ตอบคำถามนี้ว่าจะเป็นอย่างไร ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองจังหวะของมันได้ไหมนะฮะก็เป็นอย่างวิษณุว่าจังหวะของมันไม่ได้ โอกาสของมันยังไม่เหมาะนะครับที่จะทำให้มีการนิรโทษกรรมตอนนี้ในช่วงปลายการเมืองตอนนี้มันจะเป็นประเด็นในเชิงการโจมตีเชิงการต่อต้าน แต่แน่นอนฮะเรื่องนี้จะถูกหยิบยกมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าฝ่ายเพื่อไทยฝ่ายเสื้อแดงชนะการเลือกตั้ง ก็จะมีการนำนิรโทษกรรมนะของหมอระวีมาอีกรอบแต่คราวนี้มันจะเป็นนิรโทษกรรมแบบสุดซอยคดีทุกคดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคดีที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 112 คดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองการเคลื่อนไหวทางการเมืองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทั้งหมด จะถูกนิรโทษกรรมหมด นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการพูดถึงว่าน่าจะเหมือนกับยุคของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับที่มีการ นิรโทษกรรมให้กับทุกฝ่ายนะฮะซึ่งหมายความว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆคดีที่เกี่ยวข้องกับการเมืองแกนนำต่างๆก็จะพ้นคดีทั้งหมด แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองจังหวะมันยังไม่ได้นะผมเรียนตรงๆนะบอกหมอระวีบอกพี่พิภพจังหวะมันยังไม่ได้ การเมืองมันมีเวลาของมันมันมีจังหวะของมัน นะเดินเกมการเมืองตอนนี้ไปนิรโทษตอนนี้สิ่งที่ตามมาก็จะเกิดการชุมนุมประท้วงต่อต้านและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับจะเกิดความวุ่นวายนะเกิดการจลาจลการก่อการร้าย ตอนนี้ควรทำยังไงนะฮะสำหรับพี่วีระขอไปฮะสำหรับ พี่พิภพนะฮะแล้วหมอระวีใจเย็นๆนะยังไม่ถึงเวลา การเมืองมันมีเวลาของมัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดี เพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
โดยตาม ที่โดยตามที่พระองค์ทรงให้ไว้ ซึ่งสารจะทุกที่ที่เกิดเป็นคนไทย ที่ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครทำที่ไม่คนไทยถึงละพระคุณอย่างนี้ เกียรติชมพระบารมีก็ยิ้มถึงน้ำตา ตายที่อธิบายเหตุผลนานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะตามพระคุณไทยด้วยธรรมะของพระราชา ว่าไงเราชาวประช อยู่ดีกินดี การตรงไหนเพราะงานหนักไม่เคยพักจับจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
มีราชาผู้ทรงธรรม